อันเมียดีสี่อย่างช่างงามแท้ ดีเหมือนแม่รักลูกเต้าเจ้าจอมฝัน ดีเหมือนเพื่อนยอมตายถวายชีวัน ดีเหมือนน้องคอยป้องกันให้พี่ชาย ดีเหมือนทาสผู้ภักดีมีความสัตย์ สารพัดเอาใจไม่ขาดสาย สี่อย่างนี้คือข้อใหญ่ผูกใจชาย ลองไปใช้จะได้ผลทุกคนเอ่ย สามีดีมีห้าท่านว่าวาย หนึ่งใส่ใจยกย่องประคองฝัน สองไม่ดูถูกพัญญาให้จามบัน สามผูกพันไม่นอกใจจนวายวาง สี่มอบความเป็นใหญ่ให้เสร็จสับ ห้าให้เครื่องประดับสำหรับร่าง สมบัติห้ามีครบจบไม่จางเป็นเยื่องอย่างยอดสามีดีนักแล